วิถีชีวิตสมัยนี้นะครับหลายครั้งก็ยากที่จะดูแลสุขภาพได้เต็มที่ก็มีเรื่องของโรค NCD มากขึ้นคนจะใช้ชีวิตยาวนานขึ้น แต่จะทำยังไงให้ชีวิตที่ยาวนานนั้นเนี่ยมันเป็นชีวิตที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยคือยานวัตกรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆถ้าเรามองในมุมมองของผู้ป่วยเนี่ยยานวัตกรรมคือความหวังของเขาถ้าเกิดเราไม่ดูแลรักษาสุขภาพหรือว่าไม่มียาที่มาช่วยควบคุมมันก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆ
อะไรทำให้ในประเทศบางประเทศเนี่ยมีเรื่องของการเข้าถึงยานวัตกรรมได้ค่อนข้างดีครับ
ผมคิดว่าอย่างแรกก่อนก็คือ
ในโลกยุคปัจจุบันนี้นะครับคนเราถือว่ามีสุขภาพที่ดีขึ้นเรื่องของการแพทย์เจริญก้าวหน้าขึ้นเรื่องของเวชภัณฑ์เรื่องของยานะครับก็มีความก้าวหน้ามากขึ้นต้องบอกอย่างนะครับว่าเรื่องของยาเองนะครับถือว่าเป็น1ใน4นะครับของปัจจัย4ในการดำรงชีวิตของมนุษย์ด้วยประเด็นก็คือว่าเมื่อมนุษย์เราในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยเริ่มต้นมีสุขภาพที่ดีขึ้นอายุยืนยาวขึ้นแน่นอนครับเรื่องยายังคงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอยู่ด้วยประเด็นก็คือว่าแล้วคนไทยเองล่ะครับเรามีเรื่องของความมั่นคงทางยามากน้อยขนาดไหนการเข้าถึงยาของคนในยุคปัจจุบันซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะมีโรคภัยที่แตกต่างเรื่องโรค NCD ยิ่งวันก็ยิ่งมีปริมาณคนเป็นแบบนี้มากขึ้นด้วยนะครับวันนี้มาคุยกันเรื่องของประเด็นการเข้าถึงยาของคนไทยนะครับกับองค์กรหนึ่งนะครับก็คือองค์กร PReMA นะครับกับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ PReMA นั่นก็คือคุณนันทิวัฒน์ธรรมไทยคุณนันทิวัฒน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องถามคุณเอสขออนุญาตเรียกคุณเอสนะครับเอสครับเอาเบื้องต้นก่อนได้ยินคำว่า PReMA มานานละว่าเป็นองค์กรที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของการวิจัยเรื่องของยาด้วยก็จะมีสมาชิกเนี่ยเป็นผู้ประกอบการของบริษัทยาอยู่มากมายทีเดียววัตถุประสงค์ PReMA และองค์กร PReMA เนี่ยเรามีพันธกิจอะไรครับ
ครับก็จริงๆ PReMA ก็เป็นองค์กรกลางนะครับของบริษัทที่ผลิตยานวัตกรรมคำว่ายานวัตกรรมก็คือยาที่มุ่งเน้นในการลงทุนเพื่อวิจัยและพัฒนาเพื่อตอบโจทย์ทางสุขภาพใหม่ๆนะครับซึ่งก็มีบริษัท อยู่ตอนนี้33บริษัทเป็นสมาชิกนะครับก็เป็นบริษัทผู้ผลิตยาอยู่30 บริษัท
ที่เราคุ้นๆสมมตินะไฟเซอร์แอสตราเซเนกา
ใช่ครับก็เป็นสมาชิก
GSK อะไรประมาณนี้
ใช่ครับใช่ครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เพราะว่าเรามองว่ายาเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการตอบโจทย์เรื่องของสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการป้องกันอย่างวัคซีนอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าการรักษาโรคโดยเฉพาะโรคใหม่ๆที่ทุกวันนี้ยังไม่มียารักษา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่มีบริษัทยาซึ่งให้ความสำคัญนะครับแล้วก็ลงทุนกับการวิจัยและพัฒนาเพื่อที่จะหาทางป้องกันและรักษาโรคเหล่านี้นะครับมันก็จะทำให้เราจะต้องเจอกับปัญหาเรื่องของสุขภาพเรื่อยๆนะครับผมว่าโจทย์เรื่องของโควิดเมื่อช่วงหลายปีที่ผ่านมาเป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นความสำคัญว่าเราจำเป็นขนาดไหนที่จำเป็นจะต้องลงทุนแล้วก็มียานวัตกรรมเพื่อตอบโจทย์ปัญหาทางสุขภาพใหม่ๆ
ครับผมไปที่ perspective ในภาพทั่วๆไปก่อนนะบอกว่ามียานวัตกรรมซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัทชั้นนำของโลกมากๆเลยนะครับ
ครับ
แล้วโลกยุคนี้ในยุคปัจจุบันก็มีความท้าทายขึ้น คนอาจจะอายุยืนขึ้นครับ แต่ก็จะมีโรคภัยไข้เจ็บ และโรคภัยไข้เจ็บพวกนี้ก็มีความซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ อยากให้คุณเอสเล่าให้ฟังถึงเรื่องของ perspective ระดับโลก ว่าเรื่องของความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมยา รวมถึงความท้าทายในเรื่องของสุขภาวะของคนในโลกยุคปัจจุบันเป็นไงบ้างครับ
ครับก็จริงๆก็อย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับในหลายประเทศเนี่ยก็กำลังก้าวเข้าสู่หรือก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยหรือว่า Age Society ไปเรียบร้อยแล้วนะครับในขณะเดียวกันเทคโนโลยีที่พัฒนาในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันก็ทำให้คนมีอายุยืนยาวขึ้นนะครับก็ต้องเรียนตามตรงเลยว่าจริงๆสิ่งที่ดีที่สุดก็คือทุกคนเนี่ยดูแลตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองอารมณ์อาหารออกกำลังกายตั้งแต่ยังอยู่ในวัยหนุ่มสาวนะครับ
คือเชิงป้องกันไป
ใช่เพราะจะทำให้สุขภาพของเราเนี่ยแข็งแรงนะครับแล้วก็มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคต่างๆโดยเฉพาะโรค NCD เนี่ยน้อยลงนะครับแต่สมมุติว่าเราพยายามเต็มที่แล้วนะครับทำกันเต็มที่แล้วยังไม่ได้ยังเป็นโรคอยู่นะครับยานวัตกรรมเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยตอบโจทย์ได้ทำให้อาการที่มีเล็กน้อยกลายเป็นว่าหายไปหรือว่า ถ้าเกิดมีอาการแล้วใช้ยาควบคู่กับยาก็อาจจะทำให้ไม่ก้าวไปสู่ในช่วงที่เป็นอาการหนักหรือว่าถึงขั้นว่าต้องติดเตียง
ผ่อนหนักเป็นเบาว่างั้นเนี่ย
ผ่อนหนักเป็นเบาแล้วก็ป้องกันอาการหนักเพราะอาการหนักมัน2อย่างนะครับส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของคุณภาพชีวิตเรื่องของประสิทธิภาพในการทำงานของคนถ้าคนเป็นแรงงานเนี่ยเกิดป่วยขึ้นมาป่วยหนักทำงานไม่ได้มันก็เป็นเรื่องของผลิตภาพที่ลดลงด้วยแต่สิ่งที่อาจจะสำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ค่าใช้จ่ายในการดูแลของผู้ป่วยน้อยเนี่ย มันต่ำกว่า
โอ้
กรณีของที่ผู้ป่วยอาการหนักๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่ดูแลรักษาสุขภาพหรือว่าไม่มียาที่มาช่วยควบคุมไม่ให้ผู้ที่ป่วยที่มีอาการน้อยเนี่ยไปเป็นอาการหนักเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆทั้งในส่วนของบุคคลเองแล้วก็ในส่วนของรัฐบาลด้วย
โถต้องใช้แบบนี้ health is wealth
ใช่ครับ
มีความหมายถ้าเราดูสุขภาพดี หรือว่าเราสามารถเข้าถึงยาได้ เราก็สามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของสุขภาพไปได้ด้วย ทีนี้พอคุณเอสพูดถึงยานวัตกรรม สิ่งต้องถามคำว่านวัตกรรมย่อมต้องมากับคอสหรือต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยและการพัฒนา ซึ่งแน่นอนว่าคงเป็นสเกลมหาศาลนะครับ คือส่วนใหญ่ของราคายาก็คงจะไปกับ R&D นั่นแหละนะครับอยากให้อธิบายให้ฟังว่าด้านหนึ่งคอสสูงขึ้น
ครับ
แต่ขณะเดียวกันความต้องการของโลกใบนี้ต่อยาไม่เคยลดลงเลยนะครับ ในจุดนี้ผมอยากให้เล่าถึงว่า R&D มันมีราคาแพงขนาดไหน และอุตสาหกรรมยาโลกในปัจจุบันเกี่ยวข้องกับยานวัตกรรมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับเขาเจอปัญหาแบบนี้ไหม
ครับคือยานวัตกรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆเป็นเรื่องของการสร้างความหวังใหม่ๆ
ไม่ใช่ยาเดิมๆที่เรารู้จักนะ
ใช่ครับเพราะว่าโลกมันพัฒนาไปเรื่อยโรคมันก็เกิดขึ้นใหม่เรื่อยๆเหมือนกันนะครับ
เขาเรียกโรคอุบัติใหม่เนี่ยนะ
<laughs> ใช่ครับเพราะฉะนั้นยานวัตกรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการที่เราพูดกันในภาษาวงการยาว่า unmet needs ก็คือทุกวันนี้มันยังไม่มี ยาที่มาใช้ป้องกันรักษาได้นะครับจะทำได้มันก็จะต้องใช้การลงทุน แล้วก็วิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งความท้าทายของมันก็คือการจะพัฒนายาออกมาได้สักตัวหนึ่งเนี่ยบางทีมันต้องเริ่มจากสารประกอบ compound เนี่ยเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นตัวเพื่อที่จะมาดูว่าตัวไหนเนี่ยมีศักยภาพที่จะตอบโจทย์ที่ผู้วิจัยตั้งโจทย์ไว้ได้นะครับบางทีมันใช้เวลาเป็น10
นึกออก
ปีเป็น10 ปีนะครับเพราะฉะนั้น แค่พูดแค่นี้ก็คงจะพอเห็นแล้วว่า ยาตัวหนึ่งเนี่ยกว่าจะออกมาได้เนี่ยมันจำเป็นจะต้องใช้เงินลงทุนแล้วก็ทรัพยากรจำนวนมหาศาลนะครับก็เคยมี study ที่ประเมินกันไว้ว่าอยู่ในระดับประมาณ 1,000-2,000 ล้านเหรียญขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จำเป็นจะต้องทำเพราะว่าถ้าไม่ทำเราก็จะไม่มียามาตอบโจทย์ที่เป็นเรื่องของโรคอุบัติใหม่
ดูอย่างเช่นวัคซีนโควิดนี่ก็หลาย
ถูกต้อง
ณขนาดว่าระดมกันทั้งโลกนะฮะ
ใช่ครับ
ยังใช้เวลายาวนานและมหาศาลเลยนะ
ใช่ เทคโนโลยี mRNA ที่สุดท้ายเอามาใช้ในวัคซีนเนี่ยเราเพิ่งได้ยินกันแต่จริงๆมันเริ่มมาตั้งแต่ช่วงทศวรรษ 90 แล้วใช่ไหมครับนักวิจัยช่วงแรก
30 กว่าปีแล้วนะโอ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นมัน้ก็ทำให้เห็นว่ายากว่าจะออกมาได้ตัวหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นจะต้องใช้ เงินลงทุนและเวลาในการพัฒนาสูงมากนะครับแล้วก็มันมีความล้มเหลวก็มาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ครับ
ก็ใช้ตัวอย่างวัคซีนโควิดอีกเหมือนกันนะครับเช่นตอนนั้นที่ทุกคนเร่งกันเพื่อจะตอบโจทย์เรื่องโควิดให้ได้เนี่ยเราเห็นส่วนใหญ่เราจะคุ้นชินกับ วัคซีน 2-3 ตัว 4 ตัวที่คนใช้กันทั่วไปแต่จริงๆบริษัทยาไม่ได้มีแค่นั้น
ครับ
มีหลายบริษัทที่ก็ทำงานพัฒนาวัคซีนโควิดเพื่อมาตอบโจทย์ทางด้านสุขภาพเหตุฉุกเฉินนี่เหมือนกัน
ครับ
แล้วพอทำแล้วเนี่ยปรากฏว่าออกมาได้ช้ากว่าบริษัทที่ทำสำเร็จก่อน สุดท้ายที่ลงทุนทำไปทั้งหมดก็ต้องหยุดไปเพราะว่าสุดท้ายแล้วโจทย์มันได้ถูกตอบไปเรียบร้อยแล้ว
โอเค
ไอ้เงินลงทุนเนี้ยก็ดึงกลับมาไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนอกจากเรื่องของเงินลงทุนและเวลาจำนวนมหาศาลแล้วเนี่ยมันมีความเสี่ยงมหาศาลในเรื่องของการผลิตยานวัตกรรมด้วยซึ่งก็เป็นเหตุให้ยาที่ออกมาเนี่ย ตอนต้นๆเนี่ยมันก็จะมีราคาค่อนข้างสูง
โอ้นึกออก
ครับ
ส่วนหนึ่งคงเป็นเรื่องของ economy of scale นะเพราะช่วงแรกราคาก็ต้องสูงแบบนี้เป็นต้น พอมาถามแบบนี้ทำให้เข้าใจมากขึ้นแต่ก่อนเราจะเห็นว่าทำไมยาเม็ดนิดเดียวหลอดนิดเดียวเนี่ยราคาสูงมาก
อืม ครับ
เพราะเขารวมค่าตรงนี้ไปแล้วก็ต้องเข้าใจในมุมธุรกิจนี้เข้าใจเขา
ครับ
ทีนี้พูดถึงคำว่า unmet need ครับนั่นบอกว่าเรามองเอาประเทศแน่นอนว่าแต่ละประเทศระดับการพัฒนาไม่เท่ากัน
อืม อืม
เดี๋ยวมันจะกระโดดมาที่บ้านเรานะครับอย่างประเทศพัฒนาแล้วการเข้าถึงยาของคนการเข้าถึงยานวัตกรรมของเขาเนี่ย
อืม อืม
เข้าถึง ยากไหม ยังไงอะไรทำให้ในประเทศบางประเทศเนี่ยมีเรื่องของการเข้าถึงยานวัตกรรมได้ค่อนข้างดีครับ
ผมคิดว่าอย่างแรกก่อนก็คือ มันเป็นเรื่องของงบประมาณที่รัฐมีเพราะว่าการจะเข้าถึงได้ในวงกว้างเนี่ยจริงๆส่วนใหญ่ใน
ในวงกว้างคุณจะใช้คำนี้ในวงกว้างในวงกว้าง
ต้องบอกว่าในวงกว้าง เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราต้องพูดถึงประชากรโดยรวมใช่ไหมครับโดยเฉพาะถ้าเกิดเราต้องการจะให้เกิด economy of scale อย่างที่ว่า
คือสาธารณสุข
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็จะต้องมีงบประมาณมา support ที่มากพอทำให้คน สามารถเบิกจ่ายได้
อืม
เมื่อคนสามารถเบิกจ่ายได้เนี่ยหมอก็สามารถสั่งจ่ายยาให้คนไข้ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ
ซึ่งเราต้องยอมรับในความเป็นจริงว่าแต่ละประเทศเนี่ยมีงบประมาณในด้านสาธารณสุขที่ไม่เท่ากัน
อืมโอเคอืม
ประเทศที่ร่ำรวยกว่าก็ย่อมจะมีงบประมาณมา support ตรงนี้ได้มากขึ้นนะครับ
ครับ
แต่โจทย์มันก็จะกลับมาอยู่ตรงที่ว่าถ้าเรามองในมุมมองของผู้ป่วยเนี่ยยานวัตกรรมคือความหวังของเขา
อะฮะ
ความหวังของเขาทำยังไงที่เราจะทำให้เกิดความสมดุล
อืม
ในเรื่องของการลงทุนในนวัตกรรมทำให้ระบบเนี่ยมันตอบโจทย์ เรื่องของการเข้าถึงเรื่องยานวัตกรรม เพื่อให้คนเข้าถึงได้ มากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็จะต้องมาดูในเรื่องของประสิทธิภาพประสิทธิผลของยาควบคู่ไปกับเรื่องการใช้จ่ายเรื่องงบประมาณทำยังไงให้มันยั่งยืนด้วย
โอ้
เพราะก็ไม่มีใครที่จะสามารถจ่ายทุกอย่างที่จำเป็นได้ทั้งหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะต้องดูว่าการที่จะมีงบประมาณทางด้านสาธารณสุขที่มันยั่งยืนที่เราคุยกันว่า sustainable healthcare financing เนี่ย
อ๋อครับ
มันเป็นยังไงด้วยนะครับก็ต้องควบคู่กันไปทั้งหมดอย่างนี้
อืม ครับถามเอ๊ะอย่างนี้เพื่อให้เข้าใจแบบที่เป็นรูปธรรมนะเพราะบอกว่ายานวัตกรรมที่บอกว่ามีความซับซ้อนสูงเนี่ยซึ่งสมัยก่อนอาจจะไม่เคยมีและตอนนี้ก็มีขึ้นหรืออาจจะมีประสิทธิภาพสูงขึ้นแบบเนี้ยมียาประเภทไหนบ้างครับบางทีเราจะอย่างเช่นโอเคว่าโรคอุบัติใหม่เช่นโควิดนี่ชัดเจนมีประเภทไหนครับเวลาท่านผู้ชมชมจะได้พอเข้าใจว่ายานวัตกรรมที่เราอยากจะใช้แล้วเราอยากจะเข้าถึงมันมีแบบไหนบ้าง
ก็จริงๆแล้วอันที่ชัดเจนที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของวัคซีนนะครับ
อืมอืมอืม
ก็ยาวัคซีนต่างๆเนี่ยโควิดก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับอีกอันนึงซึ่งเมื่อเร็วๆนี้ก็เป็นข่าวค่อนข้างเยอะในเมืองไทย
อืมอืม
เพราะว่าบ้านเราอาจจะมีเรื่องโรคไข้เลือดออกเยอะนะครับ
อืมอืมอ๋อโอเค
ก็มียาวัคซีนเรื่องไข้เลือดออกออกมา
ป้องกันงูสวัสด์อะไรแบบนี้เป็นต้น
ครับ แล้วก็มียาที่รักษาโรคทั่วไปที่ทุกวันนี้นะครับอาจจะยังไม่ได้มียารักษาโดยตรง หรือในบางกรณีนะครับก็อาจจะเป็นยาที่ จริงๆก็มียารักษาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ายานวัตกรรมที่ออกมาใหม่เนี่ยมันมีประสิทธิภาพประสิทธิผลมากขึ้นทำให้ คุณภาพของชีวิตของผู้ป่วยดีขึ้นนะครับในขณะเดียวกันผลข้างเคียงก็น้อยลงมีความปลอดภัยมากขึ้นครับและจริงๆแล้วก็ยังมีโรคแบบโรคหายากที่อาจจะยังไม่ได้มียารักษาโดยตรงอีกซึ่งตรงนี้นะครับถ้าไม่มีคนที่ลงทุนในการวิจัยและพัฒนาเพื่อพยายามหาทางตอบโจทย์ให้ได้เนี่ยไอ้
อืมอืม อืมอืม ครับ
unmet medical needs ตัวนี้มันก็จะยังเป็น unmet medical needs ต่อไป
โอ้โหนึกออกเลยตอนนี้ต้องบอกว่าสมัยก่อนที่เราคิดว่าต้องการยาเทวดาปัจจุบันยาเทวดาเกิดได้เพราะมีวิจัยและนวัตกรรม
ก็อยู่ในเรื่องของการวิจัยและพัฒนาทุกคนก็ต้องลงทุนกับมัน
อืมอืม
เพราะว่า
อืมอืมอืม
ถ้าเกิดไม่มีการลงทุน มันก็จะไม่มีนวัตกรรมเกิดขึ้นนะครับแล้วมันก็จะไม่มีการที่สามารถคนเข้าถึงได้
ครับอืมอืม ครับคนที่ดูข่าวเศรษฐกิจแบบ Standard Wealth นะฮะคงไม่รู้เอ๊ะขนาดของ มูลค่าของอุตสาหกรรมยาในประเทศไทยนี้มันประมาณสักเท่าไหร่คุณเอครับ
ครับก็อันนี้ก็อ้างอิงจากสถิติของบริษัท IQVIA นะครับก็คือเราดูตัวปี 2022 นะครับก็อุตสาหกรรมยาในบ้านเราเนี่ยก็มีมูลค่าอยู่ประมาณเกือบ 240,000 ล้านบาทนะครับซึ่งถ้าเทียบกับปี 2021 เนี่ยนะครับก็เติบโตจากปี 2021 อยู่ประมาณ 12% นะครับ
บ้านเราเองอาจจะมีความสามารถในการวิจัยและพัฒนายานวัตกรรมอาจจะไม่ได้สูงมากนักนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอาจจะค่อนข้างจำกัดอยู่อยากให้อธิบายสถานการณ์โดยรวมของยานวัตกรรมในบ้านเรานะครับอันนี้โควิดที่คนคงจะมีความคุ้นชินเนาะเพราะจังหวะนั้นไม่ฉีดก็คงไม่ได้แล้วเนี่ยนะฮะแต่ภาพรวมแล้วเนี่ยยานวัตกรรมในบ้านเราเป็นอย่างไรการเข้าถึงภาพรวมเป็นยังไงบ้างครับ
อืม ครับ ครับ คือผมเพิ่งกลับจากประชุมที่เจนีวาก็ได้ไปคุยกับคนที่ทำตำแหน่งเหมือนกับผมเนี่ยในประเทศต่างๆเยอะก็จะเจอว่าที่อื่นเนี่ย จริงๆแล้วเขาไม่ได้แบ่งว่าบริษัทยาต่างประเทศหรือในประเทศเขาก็จะมองว่ากลุ่มที่ผลิตยานวัตกรรมก็คือผู้ผลิตยานวัตกรรมซึ่งในหลายประเทศก็มีทั้งบริษัทที่เป็นบริษัทท้องถิ่นแล้วก็บริษัทที่มาจากต่างประเทศ
แยกกันที่ประเภทของยาโอเค
ถูกต้องแต่ว่าบ้านเราเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าอย่างที่พี่วิทย์พูดเมื่อกี้ว่าส่วนใหญ่ยานวัตกรรมเนี่ยยังอยู่ใน มุมของผู้ผลิตที่เป็นต่างประเทศซึ่งก็เป็นสมาชิกของ PReMA
อ๋อเพราะเขามีศักยภาพตรงนั้นเยอะกว่า
ถูกครับก็เป็นบริษัทระดับโลกก็จะมีศักยภาพมากกว่านะครับแต่ผู้ผลิตในประเทศเนี่ยก็ไม่ใช่ไม่มีบทบาทนะครับก็มีบทบาทที่สำคัญเพราะว่าการที่เมื่อยามีการผลิตยานวัตกรรมออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีสิทธิบัตรคุ้มครองเมื่อสิทธิบัตรคุ้มครอง
ครับ
20 ปีหมดลงแล้วเนี่ยนะครับทางผู้ผลิตยาทั่วไปก็จะสามารถที่จะเอาสูตรไปผลิตได้ละเพราะว่าไม่มีสิทธิบัตรคุ้มครอง
อ๋อ
เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยนะครับบริษัทยาที่ผลิตยาทั่วไปหรือเราเรียกว่ายา generic อย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้ยาราคาถูกลง
ครับ
เมื่อยาราคาถูกลงก็จะทำให้คนยิ่งเข้าถึงในวงกว้างมากขึ้นเพราะฉะนั้นในเรื่องของยานวัตกรรมหรือยา generic เนี่ยจริงๆก็มีบทบาทสำคัญในเรื่องของการดูแลสุขภาพของคน
อ๋อโอเค โอเค
เพียงแต่ว่าในเรื่องของยานวัตกรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องของการ push boundary เป็นเรื่องของการสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆเป็นเรื่องของความหวังที่จะมาตอบโจทย์ซึ่งปัจจุบันเนี่ยอาจจะยังไม่มี ยาหรือการรักษาใดๆที่สามารถตอบโจทย์ได้
นึกออก
นะครับ
อืม
ถ้าไปพูดถึงประเทศไทยก็ต้องบอกว่ากลุ่มที่เป็นผู้ผลิตยานวัตกรรมส่วนใหญ่ก็ยังเป็นบริษัทต่างประเทศอยู่
อืมอืมอืม
ส่วนผู้ผลิตในประเทศส่วนใหญ่ของเราเนี่ยก็จะยัง มุ่งไปที่เรื่องของการผลิตยาทั่วไปหรือยา generic เป็นหลัก
อืม
นะครับ
คือถ้าไม่เช่นนั้นก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่มีกลไกใดๆมาผลักดันก็แสดงต้องรอ20 ปี เราจึงจะสามารถใช้ยาซึ่งมันก็บางคนก็คงรอไม่ได้
20-30 ปี ครับ
นะครับเดี๋ยวคงค่อยกลับมาคุยในเรื่องของการที่ว่าแล้วจะทำยังไงให้ยานวัตกรรมซึ่งโดยธรรมชาติของมันเนี่ยคงไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย
อืม
ราคาสูงแต่สามารถเข้าถึงได้ ถามตรงนี้แปะไว้นิดนึงครับด้วยการที่พูดถึงคำว่าวิจัยและพัฒนาแสดงว่ามันไม่หยุดนิ่ง
อืม ถูกครับ
โลกปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะฮะ
ครับ
คนให้ความสำคัญ R&D เยอะขึ้นนะครับเรื่องของ Bio Green ต่างๆล้วนแต่มีความสำคัญมากขึ้นคุณเอ็ดมองเรื่องของ
อืม
พัฒนาการของยานวัตกรรม ถัดจากนี้ต่อไปอย่างไรบ้างครับ
ผมคิดว่าอย่างที่บอกนะครับก็คือโลกทุกวันนี้มันมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ามากขึ้นนะครับแล้วก็คนก็มาใส่ใจสุขภาพมากขึ้นนะครับในขณะเดียวกันเทรนด์ทางด้านประชากรเนี่ยในหลายประเทศซึ่งรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับก็คือมีสัดส่วนของผู้ที่สูงอายุมากขึ้นนะครับแล้วเราเองก็วิถีชีวิตสมัยนี้นะครับหลายครั้งก็ยากที่จะดูแลสุขภาพได้เต็มที่ก็มีเรื่องของโรค NCD มากขึ้นนะครับ
ต้องขออนุญาตถามนิดนึงเวลาเราคุย NCD เนาะ เราขยายให้ท่านผู้ชมซึ่งเขาอาจจะรู้สึกเข้าถึงใกล้มากขึ้น
ครับ
Non communicable disease คุณเอสมันประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
มันก็คือส่วนใหญ่ที่เราเรียกว่าโรควิถีชีวิตใช่ไหมครับก็เกิดจากเบาหวานความดันโรคไตซึ่งส่วนใหญ่มันเกิดจากใช่ครับก็เกิดจากการใช้ชีวิตที่อาจจะเร่งรีบไม่มีโอกาสได้พิถีพิถันในเรื่องของ
ครับ อ๋อ top hit เลยนะโอเค อ๋อการกินอาหารการออกกำลังกายอ๋อ
การกินการอยู่ความเครียดการออกกำลังกายเกิดจากวิถีชีวิต
เกิดจากพฤติกรรมว่าง่าย ยิ่งวันก็ยิ่งทวีมีจำนวนคนแบบนี้เยอะขึ้น
ถูกครับ ถูกครับซึ่งอย่างที่บอกว่าดีที่สุดคือเราพยายามสร้างสมดุลและดูแลสุขภาพของเราตั้งแต่ยังอยู่ในวัยหนุ่มสาวมันก็จะช่วยป้องกันได้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเกิดป่วยขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับยาก็จะช่วยทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหรือป้องกันไม่ให้เกิดอาการหนักซึ่งจะเป็นต้นทุนค่าใช้จ่ายทั้งกับตัวเองแล้วก็กับภาครัฐที่สูงขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทรนด์ผมว่าคิดว่าที่สำคัญนะครับก็คือคน
ครับ
จะใช้ชีวิตยาวนานขึ้น แต่จะทำยังไงให้ชีวิตที่ยาวนานนั้นเนี่ยมันเป็นชีวิตที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วย
บางคนยาวแต่สุขภาพไม่ดีก็ไม่ดีนะฮะ
ถูกต้องครับถูกครับก็อย่างที่อาจารย์หลายท่านพูดว่า life span ยาวแต่ว่าต้องให้ health span ยาวด้วยเพราะถ้าอยู่อายุอยู่ยาวแต่ว่าถ้าเกิดคุณภาพชีวิตไม่ดีก็มันก็อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ทุกคนอยากได้
โอ้คำนี้ดีนะฮะ ครับในโลกยุคปัจจุบันที่เขาบอกว่าใส่ใจเรื่องของ Green Biodiversity สิ่งเหล่านี้มันจะช่วยให้เราโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะเป็นประเทศที่บอกว่ามี Biodiversity สูง เข้าไปมีส่วนในเรื่องการ R&D มากน้อยขนาดไหนไหมครับเอ็ด
ผมว่าเขาก็พยายามที่ทำอยู่นะครับจริงๆตอนวัคซีนถ้าพี่จำข่าวได้ก็มีผู้ประกอบการในประเทศนักวิจัยในประเทศก็พยายามดูอยู่แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับว่าของอย่างนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นข้ามคืนหรือแม้แต่กระทั่งข้ามปี
อ๋อโอเค
มันจะต้องเป็นคนการที่ลงทุนค่อยๆทำนะครับข้ามเดือนข้ามปีต่อยอดกันไปเรื่อยๆแต่ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วประเทศไทยก็ไม่ได้เรียกว่าไม่มีความหวังนะครับจริงๆเราเองเนี่ยในวงการยาเองเนี่ยก็เป็นที่ที่รู้กันอยู่ว่าเรามีเครือข่ายทางด้านสาธารณสุขที่เข้มแข็งมาก
ครับ
เข้มแข็งมากนะครับเครือข่ายโรงพยาบาลคุณภาพของบุคลากรของทางการแพทย์ของเรานี่ถือว่าอยู่ในชั้นแนวหน้านะครับ
ครับ
บริษัทยาต่างประเทศจำนวนมากซึ่งเป็นสมาชิกของ PReMA เนี่ยจริงๆมีการลงทุนในเรื่องของการทำวิจัยทางคลินิกที่เราเรียก clinical trials เนี่ยในประเทศไทยจำนวนมากนะครับจำนวนมากเพราะว่าบุคลากรในประเทศไทยเครือข่ายต่างๆเนี่ยเราถือว่าเราเองก็ไม่ขี้เหร่เพียงแต่ว่าก็อาจจะสามารถพัฒนาต่อยอดไปกว่านี้ได้นะครับซึ่งตรงนี้เราเคยทำวิจัยกันไว้ว่าเมื่อปี
โอ้เหรอฮะ
2015 ว่า 1 บาทที่ลงทุนไปในเรื่องของการทำวิจัยทางคลินิกเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมันให้ผลตอบแทนทางเศรษฐกิจกลับมาเนี่ยถึงประมาณเกือบ3บาท 2.9 บาทอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นจริงๆเรามองตรงนี้ว่า
โอ้
ประเทศไทยเนี่ยเรามีเครือข่ายที่สามารถส่งเสริมให้เกิดระบบนิเวศ ซึ่งตอบโจทย์ทางด้านนวัตกรรมได้
โอเค
เพียงแต่ว่า ถ้าเกิดรัฐหันมาให้ความสนใจ ซึ่งรัฐบาลนี้ก็มีความให้ความสนใจในเรื่องนี้นะครับ จริงๆท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขเองก็มีการพูดถึงเรื่องของ health for wealth ก็คือมองประเด็นทางด้านสาธารณสุขเนี่ยจริงๆไม่ได้เป็นเรื่องของคุณภาพชีวิตอย่างเดียว แต่จริงๆมีศักยภาพที่จะช่วยเสริมเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจได้ด้วย
ครับ
เราเองก็อยากจะมองว่าตรงนี้อาจจะเป็นอีกโอกาสหนึ่งที่รัฐเข้ามาดูทำยังไงให้เครือข่ายเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมโดยเฉพาะนวัตกรรมทางด้านยาเนี่ยนะครับซึ่งเราเองเนี่ย มีศักยภาพค่อนข้างสูงมากอยู่แล้วเนี่ยนะครับให้มันเติบโตขึ้นไปได้อีก
ครับ
นอกจากจะทำให้ ช่วยเรียกว่าเป็นการอัปเกรด เรื่องของศักยภาพทางเศรษฐกิจของประเทศแล้วเนี่ยนะครับวันหนึ่งเราอาจจะมี ยานวัตกรรมออกจากประเทศไทยไปได้ด้วยครับเช่นกันนะครับ
ครับ ขอกลับมาที่ประเด็นที่เมื่อสักครู่เราพูดกันยานวัตกรรมต่อชีวิตคนได้ ต่อทั้ง life span และ health span คืออายุยืนยาวขึ้นอย่างมีความสุขมากขึ้นแต่ด้วยราคาของมันที่สูงซึ่งคงจะไม่ใช่เพราะประเทศไทยอย่างเดียวแต่การที่จะทำให้มันมีการที่คนไทยสามารถเข้าถึงยานวัตกรรมได้มากขึ้นนะครับเอ็ดมองว่าตอนนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคืออะไรด้านหนึ่งชัดเจนราคาแพง
ครับ ครับ
การเข้าถึงไม่ง่ายนักโดยเฉพาะกับคนหมู่มากเพราะเราพูดถึงสุขของสาธารณะคือสาธารณสุขเอ็ดมองประเด็นนี้ว่าทำไมคนจึงไม่สามารถเข้าถึงได้โดยง่ายไม่สามารถที่จะทำให้ราคาของยานวัตกรรมเนี่ยปรับลงมาได้บ้างหรือมันมีกลไกอะไรบ้างที่สามารถที่จะผลักดันต่อเนื่องได้บ้างครับ
คือจริงๆผมคิดว่าบริษัทสมาชิกของเราเองเนี่ยก็มีการพยายามพูดคุยกับทางหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้อยู่นะครับมันคงจะต้องเริ่มจากการที่เห็นร่วมกันก่อนว่ายานวัตกรรมเนี่ยเนื่องจากมันจำเป็นจะต้องใช้เงินลงทุนแล้วก็มีความเสี่ยงในการลงทุนค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับมันคงที่จะต้องมีราคาที่ค่อนข้างสูงตามไปด้วยแหละอันนี้คงเป็น
ตรงไปตรงมาแล้วผมว่า
ความปกติจริงๆนวัตกรรมในทุกอย่างไม่ใช่แต่ยาอย่างเดียวเพียงแต่ว่า ระบบที่เราใช้อยู่เนี่ยเราให้คุณค่ากับนวัตกรรมตรงนี้มากน้อยขนาดไหนและสมดุลที่เหมาะสมจะอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับเพราะว่าอย่างที่บอกเราก็เข้าใจว่า ทุกประเทศเนี่ยก็ไม่ได้มีทรัพยากรไม่จำกัดทุกที่มีทรัพยากรที่จำกัดทั้งนั้นเพียงแต่ว่าในเรื่องของการจัดสรรทรัพยากรที่จะมาตอบโจทย์ตรงนี้ เรา จัดสรรให้มันได้มากน้อยขนาดไหนนะครับรัฐบาลปัจจุบันเองก็ดูจะให้ความสำคัญในเรื่องนี้เยอะนะครับก็ขึ้นมาก็มีนโยบายเรื่องของการยกระดับตัวหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าผมคิดว่าก็เป็นแนวโน้มที่ดีเพราะว่าถ้าเกิดจะว่ากันจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อสังคมก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเนี่ยก็เหมือนคนคนหนึ่งเนาะอยู่ในวัยหนุ่มสาวก็เข้าไปสู่ที่วัยเริ่มมีอายุมากขึ้น เราเองก็คงต้องเตรียมงบในเรื่องของการดูแลสุขภาพของตัวเราเองไว้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าเงินตรงนั้นจะมาจากไหนยังไงเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราก็พยายามที่จะ
อ๋อแน่นอน เป็นหลักประกันตัวเองไป
ชวนคิดชวนคุยเพื่อให้เกิด แนวนโยบายหรือว่ามีการไปมองหาชุดของนโยบายใหม่ๆที่จะช่วยตอบโจทย์เรื่องของค่าใช้จ่ายทางด้านสุขภาพที่มันยั่งยืนที่เราคุยว่า
ครับ
Sustainable Healthcare Financing นะครับผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ที่ตรงนั้น โดยสรุปแล้วเราก็คิดว่าอย่างแรกก่อนระบบเนี่ยมันควรจะต้องเป็นระบบที่ให้ค่า กับยานวัตกรรมซึ่งนั่นหมายความว่าเห็นว่ามันมีความจำเป็นละที่เราจะต้องตอบโจทย์แล้วก็ให้คุณค่ากับยานวัตกรรมซึ่งนั่นหมายความว่ามันจะต้องถูกสั่งจ่ายแล้วก็เบิกได้นะครับ
เบิกได้โอเค
เพียงแต่ว่าสมดุลที่เหมาะสมถูกต้องครับเพียงแต่ว่าสมดุลที่เหมาะสมแล้วก็รัฐบาลจะ
คือต้องอยู่ใน list โอเค
บริหารจัดการเพื่อมีงบประมาณมาตอบโจทย์ตรงนี้ได้ขนาดไหนยังไงเนี่ยผมคิดว่าตัว PReMA เองแล้วก็สมาชิกของเราทุกคนเนี่ยจริงๆก็พร้อมที่จะเข้าไปทำงานร่วมกับรัฐบาลเพื่อหาสมดุลที่เหมาะสมทั้งในส่วนของ ผู้ผลิตแล้วก็ในส่วนของรัฐบาลที่มีภาระหน้าที่ในการที่จะต้องดูแลสุขภาพของประชาชน
มาอีกส่วนนะครับเมื่อสักครู่เราพูดติดกันไว้ที่บอกว่าประเทศไทยเองน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศนี้เช่นเรื่องของ
ครับ
clinical trial การทดสอบเชิงคลินิก
ครับ
เราสามารถที่จะเดินหน้าไปกับการวิจัยการพัฒนาของบริษัทยาที่เขามีนวัตกรรมสูงๆนี้เนี่ยได้อย่างไรเพื่อการที่เราสามารถที่จะได้องค์ความรู้เหล่านั้นมาหรือเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศของยานวัตกรรมครับ
ผมคิดว่าการที่สิ่งหนึ่งสิ่งใดมันจะเติบโตได้มันก็ต้องมีระบบนิเวศที่เอื้อให้เกิดสิ่งนั้นเกิดขึ้นนะครับในส่วนของประเทศไทยเนี่ยเราเคยทำการศึกษาเอาไว้นะครับเราก็มองว่าการที่จะคาดหวังให้ผู้ประกอบการไทยอยู่ดีกระโดดขึ้นไปทัดเทียมกับบริษัทยายักษ์ใหญ่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับ
ยังเป็นไปไม่ได้ล่ะ
stepping stone ก็คือก้าวแรกที่สำคัญก็คือพยายามทำยังไงที่จะทำให้ เครือข่ายทางด้านสาธารณสุขที่มีอยู่ในประเทศเนี่ย มันมีความเชื่อมโยงกับ global value chain ของอุตสาหกรรมยานวัตกรรมให้มากขึ้นซึ่งจุดเริ่มต้นที่ใกล้เคียงแล้วจริงๆทุกวันนี้ก็เกิดขึ้นแล้วเพียงแต่ว่าสามารถมีศักยภาพเติบโตไปได้มากกว่านี้อีกก็คือเรื่องของเครือข่ายการวิจัยทางคลินิก
อ๋อโอเค อ๋อโอเค
เพราะว่าเมื่อมีการมา ทดลองยาใหม่ๆในประเทศไทยแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ อย่างที่หนึ่งก่อนก็คือบุคลากรไทย มี ความรู้ความเข้าใจมากขึ้นจากกระบวนการเหล่านี้นะครับผลข้างเคียงอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้ป่วยส่วนหนึ่งที่เข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการวิจัยทางคลินิกก็จะมีเราเรียกกันว่า
องค์ความรู้มากขึ้นประสบการณ์เยอะขึ้น
early access ก็คือเข้าถึงยานวัตกรรมใหม่ๆได้เร็วขึ้น
เร็วกว่าอ๋อ
ในส่วนหนึ่งของการวิจัยทางคลินิกใช่ไหมครับแล้วก็อย่างที่บอกไปก็คือว่าเงินลงทุนงานวิจัยทางคลินิกเนี่ยลงไป1บาทเราเคยทำวิจัยไว้เมื่อหลายปีมาแล้วเนี่ยมันตอบโจทย์กลับมาถึงเกือบ3บาทมันก็จะทำให้เกิดศักยภาพเพิ่มขึ้นเมื่อ เราเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนเนี่ยผมคิดว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันก็จะเริ่มส่งผลออกไป ทำให้นวัตกรรมเนี่ยมันมีดูมีคุณค่ามากขึ้นแล้ววันหนึ่งไอ้โครงสร้างพื้นฐานต่างๆ
ครับ
บุคลากรต่างๆ ที่มันเกิดจากการลงทุนตรงนี้มันก็จะสามารถเข้าถึงได้โดยผู้ประกอบการในประเทศเช่นกัน
โอ้
ครับ
นะครับท้ายที่สุดนี้ครับเชื่อว่าทุกภาคส่วนเอง PReMA คงจะทำเองอะไรฝ่ายเดียวคงไม่ได้บริษัทสมาชิกรวมกันก็อาจจะทำอะไรยังไม่ได้เต็มที่นัก ข้อเสนอแนะเชิงนโยบายก็ดีนะครับหรือสิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้ให้กับคนในชุมชนสาธารณสุขรวมถึงภาคประชาชนภาคธุรกิจ ไล่ไปเป็นลำดับเลยข้อเสนอแนะเชิงนโยบายให้กับภาครัฐก่อนครับ
ครับก็อย่างที่เรียนว่าผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราเองอยากจะมองเห็นระบบสุขภาพที่ให้คุณค่ากับยานวัตกรรมนะครับซึ่งเราเข้าใจว่าเรื่องของราคาอาจจะเป็นประเด็นหนึ่งซึ่งทุกคนก็ ต้องช่วยกันบริหารจัดการนะครับซึ่งการบริหารจัดการนั้นเนี่ยก็คือการพยายามหาตัว financing option นะครับนโยบายทางการเงินจะหารายได้จากตรงไหนนะครับมาตอบโจทย์เพื่อที่จะทำให้ยานวัตกรรมเนี่ยมันสามารถถูกสั่งจ่ายเบิกจ่ายได้เข้าถึงได้กว้างมากขึ้นนะครับอย่างยั่งยืนนะครับซึ่งตรงนั้นเป็นเรื่องที่
อย่างยั่งยืน
PReMA เองแล้วก็สมาชิกทุกคนเนี่ยเราเองก็พยายามเข้าไปพูดคุยกับ stakeholder กับทางรัฐบาลเพื่อที่จะดูว่าตัว sustainable healthcare financing เนี่ย มันสำหรับประเทศไทยนะครับจริงๆแต่ละประเทศก็มีรูปแบบที่ต่างกันไป
โมเดลไม่เหมือนกันอีก
จะบอกว่าประเทศกอไก่เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นประเทศไทยต้องทำแบบประเทศกอไก่ด้วยเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องอีกฉะนั้นการที่ดีที่สุดน่าจะเป็นส่วนที่ภาคส่วนต่างๆมารวมตัวกันมาคุยกันนะครับแล้วก็มองว่าการ
ก็ไม่ใช่อีก
ตอบโจทย์ให้คุณค่ากับทางยานวัตกรรมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญแต่ว่าสมดุลที่เหมาะสมจะอยู่ตรงไหนเราจะทำยังไงที่จะทำให้ยานวัตกรรมเนี่ยมันเข้าถึงได้โดยคนไทยมากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันก็มี งบประมาณ มา support ได้อย่างยั่งยืน
ครับ
ไม่ใช่ทำไปแล้วก็ต้องล้มเลิกเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันไม่สามารถที่จะสามารถบริหารจัดการได้ในระยะยาว
ครับส่วนชุมชนสาธารณสุขกับบรรดานักวิจัยที่อยู่ในวงของ clinical trial แนะนำอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
จริงๆอย่างที่เรียนนะครับว่าจากที่เราศึกษามาเนี่ย ต้องบอกว่าเครือข่ายที่ทำงานทางด้านการวิจัยทางคลินิกของประเทศไทยเนี่ยอยู่ในระดับไม่แพ้ใครเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับไม่แพ้ใครอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ดีไปกว่าข้อเท็จจริงที่ว่าบริษัทสมาชิกของเราหลายบริษัทเนี่ยทุกวันนี้ก็เข้ามาลงทุนทำเรื่องวิจัยทางคลินิกในประเทศไทยกันจำนวนมากอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็มองว่าถ้าเกิดมีการพูดคุยกันเราดูยังไงที่นโยบาย
อ๋อโอเค
ของภาครัฐที่จะทำให้การลงทุนตรงนี้มันสามารถเป็นไปได้มากขึ้นนะครับ นอกจากจะตอบโจทย์ทางด้าน สาธารณสุขแล้วนะครับมันก็จะช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของเศรษฐกิจได้ด้วย
มูลค่าเพิ่มของเรานะ
ถูกต้องครับแล้วก็เป็นการพัฒนาบุคลากรไปด้วยซึ่งวันหนึ่งผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะต้องถูกส่งต่อให้กับอุตสาหกรรมของประเทศไปด้วยนะครับ
ครับ
ผมยกตัวอย่างอันนึงซึ่งเป็นประเทศทางยุโรปก็ มีบริษัทยาบริษัทหนึ่งนะครับซึ่ง ไปพบยานวัตกรรมตัวหนึ่งซึ่งตอนแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการรักษาโรคเบาหวานนะครับแต่ว่าหลังๆก็มีการวิจัยแล้วก็มีการรับรองว่าสามารถช่วยลดน้ำหนักได้ด้วย บริษัทนี้มีการเติบโตอย่างก้าวกระโดด จนกลายขึ้นมาเป็นบริษัทแถวหน้าของยุโรปได้ ซึ่งมันทำให้เห็นว่านวัตกรรมชิ้นหนึ่งเนี่ยนะครับนอกจากตอบโจทย์ทางด้านสุขภาพแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเจอยานวัตกรรมที่มันตอบโจทย์ทางด้านสุขภาพของโลกนี้อยู่จริงๆเนี่ย
ครับ
การเติบโตอย่างก้าวกระโดดเนี่ยมันเป็นไปได้
Health and Wealth นะคงไม่ใช่เฉพาะการลดค่าใช้จ่ายในเชิงสุขภาพเพราะว่าการมียาที่ดีมีความหมายว่าเราอาจจะลดนะครับงบประมาณในการดูแลชีวิตของคนที่อาจจะอายุมากขึ้นแต่สุขภาวะไม่ดีนอกจากนี้ถ้าเราอยู่ในระบบนิเวศนั้นไม่ว่าจะด้วยมิติใดก็ตามแต่สามารถที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับสังคมได้ด้วย Health is wealth อย่างแท้จริงนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณนันทิวัฒน์มากนะครับที่มาคุยกับเราขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
หลายคนอาจจะยังไม่เคยตระหนักนะครับว่าเรื่องของอุตสาหกรรมยาเองนะครับโดยเฉพาะยิ่งยานวัตกรรมนั้นสามารถที่จะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้หรืออย่างน้อยลดค่าใช้จ่ายในเชิงเศรษฐกิจได้แต่นับตอนนี้หลังจากได้คุยกันแล้วเราคงทราบนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนเกี่ยวพันกันทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเรื่องของเศรษฐกิจหรือคุณภาพชีวิตของเราก็ตามแต่ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ